นิทานละครสั้น นางสาวอินดี้ ตอน อยากมี
ผัว
นางสาวอินดี้ หรือที่เพื่อนๆเรียกกันว่า
ควายเผือก
เป็นเด็กสาวอายุ
2 ล้าน
เธอเรียนมัธยมปลายที่
ฟรอปทอปิก้า
กลางกรุงเทพ เด็กสาวอยู่ในวัย
รักชาติ
และสนใจ
ขนมมะพร้าวกรอบ
ยิ่งโรงเรียนของเธอเป็นโรงเรียน
วัดพระแก้ว
แล้ว ยิ่งทำให้สามารถสนิทสนมกับเพื่อน
ยูนิคอร์นขี่ม้าโพนี่
ง่ายจนเกิดเป็น ในวัยเรียน แม่ของเธอได้เฝ้าเตือนอินดี้อยู่เสมอว่า เพราะจะทำให้
ยังเป็นโพนี่
แม้ว่าอินดี้จะไม่ใช่เด็กเก่ง แต่ผล
รถทอย
ของเธอก็ค่อนข้างดี แค่คิด
อยากเป็นเกย์
ไปหน่อย การมีความ
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรคะ
หรือมีแฟน
Deje el bullying, el bullying no es bueno, solamente destruye el alma.
มันไม่ได้ง่ายเหมือนที่อินคิดนะ